สองพี่น้องที่ชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญพัฒน์พันดี ชื่อเล่นชื่อน้องตังออม อายุ 10 ปี อยู่โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีค่ะ
อืมจากชลบุรี
จริงๆชื่อนี่ก็มีผลนะ
อืม
ผมว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนก็อาจจะล้อเล่นกันได้นะเหมือนสมัยที่เราไปโรงเรียนนะชื่อถ้าชื่อเราแปลกๆเพื่อนก็จะไป
อืม อืม ครับ
ตั้งฉายาเราใหม่มีไหมลูก
มีค่ะ
อ่ะเราชื่อตังออมเพื่อนๆจะเรียกเราว่า
ออมตังค่ะ
อ่ะเห็นไหม
อ๋อเหมือนลุงโหน่งบอกเลยอ่ะ
เหมือนหลานผมอะลูกไอ้เก่งเนี่ย
เออ
ชื่อน้องขยันไปโรงเรียนเพื่อนก็เรียกไอ้ขยะ
อ่า
เอ้า
น้องขยะ
มันหายไปตัวนี่ใช่ไหม
ก็นี่ไงผมถึงบอกชื่อนี่ก็มีผลนะ
โอ้ เออเออเออ
เพื่อนๆก็รอ
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องตั้งขยะดิเดี๋ยวเพื่อนจะได้ล้อว่าขยัน
เอออันนี้ดีฮะ
เชื่อง่ายจริงนะเราเนี่ย
อันนี้ดี
ก็
เออ
ดี
ผมเนี่ยชื่อบำเรอเวลาไปเรียนหนังสืออยู่บ้านนอกเพื่อนเพื่อนบางคนก็เรียกไอ้เลอไอ้เลอเฉยแต่บางคนมันเรียกผมไงรู้ไหม
ฮะ เรียกอะไรพี่
แล้วผมว่าครับ
แยะเลยนะ
อ๋อ เลอเหมือนกัน เห็นบอกน้องตังออมนี่ความสามารถเยอะเลยฮะโหน่ง
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งรำรำก็เก่งครับ
ที่บ้านเขาทำอะไรอ่ะเขาถึงเก่งขนาดนี้โค้ช
คือคุณแม่นะฮะชอบแบบไหนรำไทย
คุณแม่ชอบรำไทย
อ๋อ
แล้วก็คอยเปิด ให้ดูว่าเอ๊ะอย่างนี้รำอย่างนี้ร้องอย่างนี้น้องตังออมก็เลยชอบจีบนิ้วให้ลุงพันธ์กับคณะกรรมการดูเพื่อ
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อนะเขา
อ่า
อันนี้เรียกตั้งวงใช่ไหม
อ๋อมือ
อ่อนช้อยเห็นไหม
ไม้อ่อนช้อย
จะไป
เออ
จะมา จะมา
อืมเหรอ
เออ
จะไป
เออ
จะมา
เออ
ไปไปมามา ไปไป้
โอ ไป
มา
เล่นด้วยไปไปไป
ไป ไปซะ
แล้วไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาแล้ว มีรับงานร้องเพลงด้วยเหรอลูกหรือว่างานเด็กทำอะไรบ้างลูก
ก็เปิดหมวกค่ะ
อ๋อไปเปิดหมวกเหรอ
ร้องเพลงเปิดหมวก
ไปกับใครอะลูก
ไปกับน้องค่ะ
อ๋อน้องตังออมชื่อว่าน้อง
ใช่ค่ะ อินเตอร์ค่ะ
เอาไปด้วยกันสองคนนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
คนอื่นถ้าไปเปิดหมวกเนี่ยนะถ้าเป็นเด็กเนี่ยผมบอกก่อนเลยพลังเสียงของเด็กๆเนี่ย
อ๋อ อืม
นะชั่วโมงสองชั่วโมงก็เพลียก็ง่วงนอนแล้วไปร้องเพลงเปิดหมวกนะไม่ใช่ร้อง10เพลง20เพลงนะครับ
อืม
เกือบ100เพลงเกือบ100เพลง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยสะดุ้ง
เฮ้ย คนบ้าเลยจะร้องขนาดนั้น
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อย เดิน
เทคนิคการร้องกับความยากของเพลงถือว่าทำได้ดีนะลูกนะแต่มันอาจจะยังไม่ครบทั้งหมดลูก ต้องการประสบการณ์แล้วก็ฝึกฝน
แต่ ปีนี้มันดูเขินเขิน ไม่มีผู้เดินเชิญชมเที่ยว งา
วันนี้การออกเสียงดีมาก แต่จุดอ่อนครูมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของต้นทุน มันก็จะเห็นว่าการปีน ตัวโน้ตที่มันสูงๆนี่ ยังปีนไม่สวย
ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อน สาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี
ลุงโน้ตชอบเสียงชอบความตั้งใจ แต่เพลงลูกทุ่งจำไว้นะลูกมันต้องฟังให้เยอะ เพราะลูกทุ่งจะต่างจากเพลง ประเภทอื่นหมด นั่นคือลูกเอื้อนลูกคอ ลูกสั้นลูกยาว แต่ต้นทุนหนูดีมากลูก เงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านเลิก
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ น้องตังออม ต่อไปเราไปชมผลงานของน้องอินเตอร์กันบ้างดีกว่า ว่าจะไพเราะแค่ไหน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีวิทย์พันดี ชื่อเล่นชื่อน้องอินเตอร์ อายุ 8 ปีครับ มาจากจังหวัดชลบุรีครับ
นี่เขามีพี่สาวเป็นต้นแบบเป็นไอดอลเลยนะ
ใช่ใช่
เห็นอะไรบ้างถึงอยากร้องเพลงเหมือนพี่สาวลูก
เห็นอะไรพี่สาว
เพราะพี่สาวของผมเสียงดีครับ
ชื่นชมกัน
เอาแล้วหนูเสียงไม่ดีเหรอลูก
ดีครับ
ดีเหมือนพี่สาวใช่
โอ้ดีทั้งคู่เลยนะครับอ่ะไหนๆวันนี้พี่มาร้องแล้วน้องร้องต่อเลยไหมลูกเอาไหม
ครับ
เพลงอะไรดีลูก
คาถามหานิยมครับ
โอ้
โอมจะเป่าคาถามหาระรวย ดนหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน
เสียงดีมากนะลูกเสียงเพราะแล้วก็มีลูกเล่นมีอะไรดีมากเลยลูกแต่ยังไม่เก่งเท่า พี่ตังออมพี่ตังออมเขาจะ
พี่สาว
เป็นพี่แล้วเหมือนประสบการณ์เขาจะเยอะกว่านะลูกแต่เห็นของเลยลูกว่าหนูมีพรสวรรค์นะลูกนะ เป็นนักร้องได้เลย
โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ส่วนที่ยังขาดอีกก็คือเรื่องลูกเอื้อนลูกคอการเก็บรายละเอียดนะลูกนอกจากร้องเพลงแล้วอยากให้ฟังให้ละเอียดนะลูกไม่ใช่ฟังเยอะอย่างเดียวนะ ฟังให้ละเอียดว่าแต่ละ ช่วงแต่ละตอนของเพลงนั้นเขามีอะไรบ้างเผื่อบางเรื่องในวัยเท่าเราสามารถฝึกได้ก็ฝึก นะครับลองดูนะลูก
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา
หนูมีต้นเสียงที่ดีแล้วก็เท่าที่ฟังกันรู้เลยว่าเฮ้ยเด็กคนนี้รักเพลงลูกทุ่ง ใช่ไหมครูอายุแค่นี้ผมว่าทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วรักเพลงลูกทุ่งด้วยกันน่ะ เปลี่ยนกันสอนปรึกษากันแล้วร้องด้วยกันคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริม นะน้องตังออม เนาะช่วยๆกัน วันนี้ลุงโน้ตผ่านลูก
ขอบคุณค่ะ
ป้าสุก็ให้ผ่านแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สามผ่านครับ
เออมาลูกมา
ตังออม
โอ้เอาไปกอดน้องเลยลูกวันนี้โอ้โชคดีทั้งพี่ทั้งน้องเลยลูกสามผ่านเลย
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ กับสองพี่น้องคู่นี้ ตังออมและอินเตอร์ รับสามผ่านจากคณะกรรมการไปทั้งคู่เลย เก่งจริงๆครับ มาต่อด้วยสาวน้อยน่า